เมื่อได้รับมอบหมายให้ทำงานเขาจำเป็นต้องซักถามรายละเอียดทั้งมิตรและศัตรูของเสี่ยเจ้าของเฮนเนซี่ไนท์คลับที่ตนอาจเป็นผู้อาสาไปพบปะ ตามที่ให้ผมไปเมืองชลเจอเสี่ยโง่ผมควรได้รับรู้หรือขั้นตอนงานนี้บ้างโดยเฉพาะตัวเสี่ยเองก็อยู่ในบัญชีเถื่อนไม่ต่างจากคุณนครและคุณประสิทธิ์หรือแม้กระทั่งหลงจูยิ่งเวลาเนี้ยเสี่ยก็มีสิทธิ์พลาดได้ง่ายๆเพราะต้องออกหาเสียงก็เรื่องนี้แหละที่อัวต้องการให้พวกลื้อไปคอยช่วยถ้าพลตรีสิริได้เป็นสสการติดต่อเรื่องประธานบัตรจะหมดปัญหา สิงห์เท่าสายจากประเสริฐแฉเป้าหมายส่วนคนอื่นๆนั่งสงบหมายความว่าพวกผมต้องไปคุ้มครองเสี่ยโง่ตลอดเวลาที่หาเสียง นักเลงปืนเมืองกรุงซักก็ไม่ต้องเข้าใกล้ชิดขนาดนั้นมือปืนประจำตัวมันมีหรือคอยกันอยู่รอบนอกเท่านั้นมีใครร่วมงานกับผมเขาถามสั้นๆ ก็ลือเสือชาญแล้วก็เพื่อนลือนั่นไงผมขอตัดไอ้ชาญออกไปเสกศึกค้านทันควันทำไมล่ะลูกสาวเจ้าพ่อเอ่ยบางเจ้าของรอยสักนเรศวรระบายลมหายใจคล้ายเหนื่อยหนักจากนั้นจึงลุกขึ้นเดินตรงไปยืนที่ริมหน้าต่างทอดสายตามองฝูงวัวขุนเขาและราวป่าด้วยอาการนิ่งงัน ภายใต้ความร่มครึ้มของมวลพญาไม้ที่สูงริบลิ่วใต้ผิวดินรอบๆบริเวณวังอีแอนคนงานขุดเหมืองกลางคืนคงทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยส่วนเขาล่ะ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจหลุดปากเผยหน้ากากของวรุณวารี ไอ้รุนกำลังทำงานเพื่อล้มล้างพวกคุณเรื่องราวที่มันก่อขึ้นทุกครั้งมีแต่จะส่งเสริมให้คนที่นี่เกลียดชังพวกคุณมันทำงานเพื่อเงินความภักดีจริงใจจากมันอย่าไปหาเลยในสันดานของคนประเภทนี้คุณนิดาและผู้ใหญ่ก็คงพอรู้ข่าวบ้างไอ้รุนมันรับซื้อแร่จากปากหลุมมันเอาเงินมาจากไหนแถมยังใช้รถซุงจากบารมีหลงจูขนแร่เถื่อนส่งออกอีกที่ผมบอกว่าตัดไอ้ชาญออกจากทีมผมมีเจตนาให้มันอยู่เป็นคานคอยขวางไอ้รุนเพราะที่นี่ไม่มีใครเข้าถึงไอ้รุนได้นอกจากไอ้ชาญคำชี้แจงของเสกศึกนเรศวรทำให้ฝ่ายทายาทและหุ้นส่วนเงียบงันเขายืนพิงหน้าต่างทิ้งแขนทั้งสองข้างลงก้าวอย่างนุ่มนวลในขณะที่ใบหน้าเคร่งเครียด การเลือกตั้งคราวนี้ผมพอทราบว่าเฉพาะในเขตหนึ่งมีตัวเก่งกันอยู่แล้วแต่การที่นายบุญชูลงสมัครในนามพรรคกิจสังคมเช่นนี้ผมว่าเขาต้องมองเห็นประตูชนะ ชนะได้ยังไงทั้งนายอุทัยและพลตรีสิริมีคะแนนท่วมท้นหรือจะมีการฆ่าผู้สมัครสิงห์เท่าคู่บารมีหลงจูเตียงเบรก เรื่องอะไรจะเป็นฆ่าคนสำคัญให้วุ่นวายล่ะครับสมัยนี้เขายิงหัวคะแนนเขาเอ่ยกับผู้ใหญ่แต่สายตาชวัดไปยังหญิงสาวแล้วกล่าวต่อ พวกคุณอยู่เบื้องบนต่างก็อ่านไต่ออกแล้วว่าหัวคะแนนที่ต้องถูกคำพิพากษาเถื่อนคือใครนายอุทัยนั้นยังไงคนชลบุรีก็ต้องเลือกเขาอยู่แล้วส่วนพลตรีสิริถ้ามีเรื่องอื้อฉาวหัวคะแนนถึงคราวดับคราวเนี้ยนายบุญชูคงได้เข้าเส้นแน่ฉะนั้นทั้งหมดที่ผมบอกให้รู้เนี่ยก็เพราะงานที่ผมจะรับไปทำมันหนักอีกทั้งผมเองก็ไปออกคำสั่งอะไรกับเสี่ยโง่ไม่ได้ ยังไงฉันก็จะเขียนหนังสือแนะนำตัวไปให้นะนิดากล่าวเสียงใสทันทีก็ยังดีครับเขาตอบทันควันแล้วทำไมไม่พูดถึงค่าตอบแทนบ้างพวกคุณสามคนจะเอาอะไรบอกมาเลยฉันจะเตรียมไว้ให้ธิดาหลงจูเตียงปลายตามองเขาแล้วเอ่ยต่อด้วยเสียงเข้มหรือไม่มั่นใจ เจ้าของรอยสักมหาราชดำทรงกระทำยุทธหัตถีจับสายตาอยู่ที่ร่างสมสัดส่วนของหญิงสาวเขม็งครู่หนึ่งจึงยิ้มแค่นๆก้มหัวให้เธอเล็กน้อยรอยยิ้มเจือจางแล้วกล่าวเหมือนใส่พริกผสมน้ำตาล ถ้าจะให้พูดถึงการตอบแทนหรือค่าตัวราคาชีวิตผมเท่ากับชีวิตมนุษย์ทุกคนเพราะมีเลือดเนื้อลมหายใจและก็สติปัญญาเหมือนกันก่อนที่คุณจะพูดถึงค่าตอบแทนเราถามกันก่อนดีกว่าว่าพวกผมยอมดักดานใช้ชีวิตอยู่กลางป่าดงพงพีนี้เพื่ออะไร ครับพวกผมมันยังเป็นปุถุชนหนีไม่พ้นรักโลภโกรธหลงหรอกเมื่อหนีไม่พ้นก็อยากใช้ชีวิตมันทุกท่าแหละแต่ก็ต้องไม่ขัดผลประโยชน์ของคนส่วนรวมนะอย่างงานนี้ก็เช่นกันทุกอย่างมันเป็นผลประโยชน์ของคนกลุ่มเดียวแต่ว่าต้องหักหาญทรยศเดินแต้มคูเหนือกันอยู่ร่ำไปอย่างที่ผมเคยพูดแหละครับถ้าสิ้นอินทรีย์พญาเหยี่ยวมีหรือมันจะปล่อยปละละเลยทายาทเสี่ยเจียงเองก็อาจมุ่งหวังอย่างเช่นพวกคุณคือหวังให้นายบุญชูได้เป็นสสก่อนแล้วจากนั้นล่ะทุกคนก็มุ่งหาประธานบัตรจะกี่แสนกี่ล้านก็มุ่งหมายแย่งชิงกันให้ได้ทางที่ดีนะนี่ผมสมมุตินะถ้าเสี่ยโง่ไม่เอาเรื่องการเมืองเลยชีวิตจะยืนยาวอาจเป็นอีกแรงหนึ่งที่สามารถช่วยกอบกู้จากประเสริฐให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็ได้แล้วถ้าหากพลตรีสิริไม่ได้เป็นสสเพราะเสี่ยโง่ไม่ช่วยล่ะผู้ใหญ่เอียดกระแทกเสียงถามเสกศึกนเรศวรยิ้มเพลก่อนตอบ ก็ดีสิครับจะได้ไม่ต้องเสียลูกปืนไล่ฆ่ากันอย่างทุกวันนี้เพราะในช่วงจังหวะเกิดศึกแย่งประธานบัตรพวกคุณก็ต้องระดมชาวบ้านนักขุดแร่หรือนายทุนรายย่อยรวมตัวกันเข้าเสนอเรื่องต่อทางจังหวัดเพื่อขอประทานบัตรในรูปแบบของมหาชน หมายความว่าหรือเห็นควรยับยั้งสิงเท่าร้อนกว่าใครผมจะทำทุกอย่างตามฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นเสกไปเมืองชนเถอะนิดาตัดสินใจ ครับเขารับคำโดยดุษฎี อาวุธล่ะต้องการชนิดไหนหญิงสาวย้ำยังห่วงใยในทันที ผมหากินอยู่กับอาวุธไม่ยอมให้ห่างตัวเหมือนคนรักหรอกครับขอบคุณที่กรุณาร่างนั้นหายลับลงบันไดไปรวดเร็วดุจเงาปีศาจ ในฉับพลันเสียงระเบิดดังสะท้อนสถานรอบทิวเขาฝูงวัวนับพันร้องอึงคนึงอยู่เบื้องล่างอันคล้ายแอ่งหรือกลางหุบเขาทุกคนในปศุสัตว์นิดานครตั้งหันหน้าไปยังท้ายตลาดวังอีแอนแล้วต่างต้องมองตากันเลิกลักเมื่อมีเสียงปืนและรัวถี่ยิบผู้คนบนเรือนหลังใหญ่จังงังคนในบ้านพักคนงานทั่วไปต่างจับกลุ่มกันวิจารณ์ผู้ใหญ่เอียดกับเจ้าถิ่นหุ้นส่วนเหมืองและนิดาพรวดพลาดลงบันไดขณะเดียวกันมาสด้าปิกอัพสีแดงซึ่งเคยเป็นรถใช้ออกซื้อสิ่งของนานาก็พุ่งเลี้ยวออกจากฟาร์มฝุ่นคลุ้งนั่นไอเสกกับพวกมัน ผู้ใหญ่เอียดเอ่ยพึมพำตามไปดีกว่าค่ะธิดาหลงจูอดีตเจ้าพ่อและพระการวังอีแอนว่าแล้วสั่งให้องครักษ์ของสิงห์เท่ารีบนำรถออกจากโรงเก็บรถทุกคนในฝ่ายตระกูลจากประเสริฐติดอาวุธราวกับทหารรถปิกอัพ2คันพุ่งออกจากฟาร์มโดยมีกองทัพย่อยเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ ป่าใกล้โหลนแสงอาทิตย์จึงกระหน่ำความร้อนอบอ้าวแจกจ่ายกับชาวเหมืองกลางแดดอย่างทั่วหน้า ไร่ของนายกิติหนุ่มห้าวสายเลือดพอบัดนี้ละงมเสียงปะทุของไฟคนงานถางป่าขุดแร่และลักลอบตัดไม้ต่างยืนออยู่หน้าไร่ขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้เรือนไม้ทั้งหลังของนายกิติ เสียงรถยนต์3คันวิ่งมาเบรกสนั่นอยู่หน้าไร่ผู้คนแตกฮือเจ้าของรอยสักนเรศวรกระโดดลงจากรถเขาชู M16 ด้วยมือขวาหน้าตาเคร่งขรึมแต่ไม่วายส่อแววเพชฌฆาต พวกเราจะเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บที่คิดว่าคงมีอยู่สั่งชาวบ้านช่วยกันตัดโค่นไม้เล็กข้างลำธารฝั่งซ้ายมือทิ้งก่อนไฟกำลังแรงไม่งั้นชาวบ้านชาวป่าชิบหายกันหมด เสียงดังไม่ต่างกว่าเร่งวอลลุ่มขยายเสียงออกทางลำโพงชาวบ้านที่กำลังดูความชิบหายเกิดขึ้นภายในไร่นายกิติต่างตะโกนสาปแช่งการกระทำของศัตรูที่บุกถอนรากถอนโคนขุดเงาสถานที่ฝากแร่ของตนทั้งสิ้นมาจากฟาร์มนครนิดาที่ขยายแนวกันโดยไม่ต้องสั่ง ผู้ใหญ่ยงเจ้าถิ่นวังนรกแต่ก่อนเก่าสั่งความไม่ให้บรรดาคนทำเหมืองเข้าภายในไร่เด็ดขาดเพราะจะเกิดการฆ่ากันเองเสี่ยไซหรือไอ้ใส่เดินตามเสกศึกมาพลางกระซิบถ้าเข้าไปต้องปะทะกันแน่พี่พวกนี้คงเป็นพวกก่อกวนถ้างั้นมึงก็รู้สิวะว่าใครถล่มนายกิติเขาถามทั้งๆที่ยังกำบังตัวเองพี่รู้แหละพี่เอาพวกนอกวังเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อค่ำวานแต่ผมไม่รู้นะเป็นคนของใครมาจากไหน กรามนักเลงปืนรอยสักมหาราชดำขบกันแน่นดวงตายังจ้องอยู่ยังเรือนไม้ที่กำลังฉีกประกายสะเก็ดลุกลามโชติช่วงจนผืนฟ้าบริเวณใกล้เคียงเกลื่อนไปด้วยกลุ่มควัน ผู้ใหญ่ยงพาสมุนของตนเข้าทางปีกขวาติดลำธารผู้ใหญ่เอียดนำองครักษ์ของตนออกทางซีกซ้ายอันเป็นโรงเรือนรับฝากแร่คงทิ้งบริวารเฝ้ารถคันละคนธิดาหลงจูผู้ยิ่งยงในอดีตก็มิได้น้อยหน้ากว่าชายใดหญิงสาวกระชับ M16 ลิ้วนำเสกศึกมุ่งตรงเข้าเรือนใหญ่ท่ามกลางม่านกระสุนปืนนานาชนิดดังกึกก้องไพรกว้างเล็งปืนพเนจรกระหน่ำรัวทุกคนที่เบนปากกระบอกมัจจุราชเข้าหาเธอจนประสาทสัมผัสความร้อนต่อการใช้งานแดงเอราวัณกับรุ่งรัชนีเห็นความบ้าเลือดของนิดากับตาครั้งนี้เองสำหรับเสือชาญนั้นเสกศึกเอะใจตั้งแต่แยกกันตอนลงรถแล้วในฉับพลันเขาตัดสินใจ มึงสองคนพาพวกเราลุยขึ้นหน้าคุณนิดาไปก่อนเร็ว 5-6 องค์อันล้วนมืออาชีพประเปี่ยวราวกระแตดงส่วนตัวเองกระโจนวิ่งสลับฟันปลาเข้าหาหญิงสาวอย่างเสี่ยงในการเยือนป่าช้าชัดๆร่างในชุดกลมกลืนความมืดของฝ่ายศัตรูนิรนามนับสิบคนวิ่งสับสนไปมาเมื่อแน่ใจว่ามีกำลังมาหนุนช่วยและกำลังโอบล้อมพวกมันอย่างรวดเร็วจนเกินจะถอยทับอีก50 เมตรหรือน้อยกว่านั้นนิดาฟุบหมอบอยู่ที่ตออินทนิลต้นใหญ่พอเสกศึกพรวดเข้ามาถึงรอยสักนเรศวรกลางแผ่นหลังของเขาบังเกิดอาถรรพ์ร้อนวาบขึ้นทันควันนักเลงปืนพเนจรยกปืนขึ้นเทินเหนือหัวภายในจิตใจรำลึกถึงบุญญาบารมีของอดีตกษัตริย์แล้วอาราธนาด้วยใจหญิงสาวธิดาเจ้าพ่อตะวันออกเหลือบมองดูเขาอย่างงุนงงอึดใจฝ่ายชายจึงออกปากเสนอด้วยคำถามเสียงเหี้ยม คุณเห็นไอ้ชาญหรือเปล่าเขาเข้าไปก่อนพวกเราอีกนะเธอตอบปนเสียงหอบถ้าอย่างนั้นคุณวิ่งเข้าไปที่ต้นตะแบกซ้ายมือนั่นซุ่มอยู่แล้วคอยเก็บทุกคนที่ไม่ใช่คนของเราหรือนายกิติแล้วเสกจะไปไหนครั้งนี้เสียงหญิงสาวนิ่มนวลขึ้นตามไอ้ชาญอย่างน้อยผมอาจเจออะไรดีๆน่าสนใจอีกมากเอาสิไปเลยเดี๋ยวผมยิงสกัดเปิดทางให้ ไม่มีการล่าช้าให้สาวกของพญายมมาคอยรับดวงวิญญาณสาวใจเหี้ยมผลจากต่อขนาดใหญ่ของอินทนินพุ่งไปยังจุดหมายอาวุธสงครามในมือของเสกศึกกลาดกระหน่ำศัตรูกระทั่งนิดาถึงต้นตะแบกใหญ่ใบล่มคลึ้มเบื้องหน้า ส่วนเสกศึกตะกายล่างลัดล้อแยกออกทางด้านเรือนรับฝากแร่ซึ่งไฟกำลังเลียลามลุกไหม้อย่างรวดเร็วแก้วตาเขาขยายโพลงเมื่อเบื้องหน้าขณะนี้คือสิ่งที่เขาเคยคาดการไว้เพราะมหาภัยจากน้ำมือพระการรับจ้างทั้งสามกำลังจ้องประจันหน้ากันอยู่ท่ามกลางไฟที่กำลังลุกไหม้จนส่องให้เห็นอิริยาบถของวรุณวารีเสืออินและวายร้ายเมืองกลาง ศาสตร์ทรชนแตกแขนงออกตามเล่ของปัญญาและชั่วโมงบินเสือรุนนั้นพอเห็นเขาปรากฏโฉมมันพยักหน้าบอกสหายร่วมศึกลงมือทันที หลังเสี้ยววินาที M16 2 ตัวปลายปากกระบอกมายังร่างของเสือชาญอย่างรวดเร็วเสียงระเบิดคำรามกึกก้องพร้อมร่างไอ้เสือเมืองแกลงพลิกคว่ำทรชนเมืองหลวงหมดเยื่อใยแห่งศีลธรรมประจำตัวเมื่อมันเห็นสองเสือสามารถฆ่าเพื่อนของตัวเองได้เขาจะเหลือมันไว้หามัดใส่หัวทำไม M16 ศาสตราวุธจากประเทศมหาอำนาจปฏิบัติการทันที สิงหนาฏเป็นเจ้าแห่งเสียงแต่ปืนกลมือของเสกศึกนเรศวรเหนืออำนาจเสียงข่มขวัญเพราะมันหมายถึงร่างเสืออินที่เจอกระสุนเจาะกระดอนหมุนคว้างครู่เดียวก็ล้มคลืน เสือรุนหรือวรุณวารีกระโจนหายไปราวภูตไพร กูไม่ไหวมึงไล่รุนเขาคำรามในอกขณะพุ่งตัวติดตามไปยังทิศที่มันผลุบหายไปสภาพธรรมชาติเป็นป่าสูงซึ่งแวดล้อมไปด้วยขุนเขาและหมู่ไม้ยืนต้นจึงยากลำบากพอควรขณะที่เขาด้นดันตามรอยไอ้เสือเขาหวายยังไม่ลดละ ควันจากไฟใกล้มอดเคลื่อนตัวเข้ามาจากแนวป่าซ้ายมือแสงไฟเบื้องหลังเขาค่อยๆจางลงจนเหลือเพียงควันไฟเสกศึกผ่อนลมหายใจโดยมุ่งตามรอยเสือรุนอย่างใช้ความสังเกตแต่ยังจับร่องรอยนักฆ่าเขาหวายผู้ชำนาญป่าดงดิบกว่าไม่ได้และแล้วเขาก็พบรอยตีนของศัตรูเดินวกลงไปยังลำธารเสียงย่ำใบไม้แห้งดังจนนักเลงปืนต้องทิ้งร่างฟุบลง เลนแก้วตาเสกศึกจับจ้องอยู่อย่างทิศที่มาของเสียงแต่แล้วก็ต้องใจหายวาบเมื่อเห็นลูกสาวหลงจู้เตียงกับสองเพื่อนซีกำลังติดตามหาเขาทั้งที่รอยตีนไอ้คนทรยศเพิ่งปรากฏจะทำประการใดดีเขานึกยังไตร่ตรองขณะนี้ตัวเองก็ไม่รู้ว่าสมิงทรยศมันกำลังหมายทางปืนไปทางสามคนนั่นหรือเปล่าหรือมันคอยให้เขาออกมาเป็นเหยื่อวัดดวงสิวะเขาสั่งตัวเองด้วยการตัดสินใจเพราะห่วงใยสวัสดิภาพพรรคพวก ร่างของเสกศึกพุ่งพรวดไปยังริมลำธารทุกคนหันมายังเขาส่วนตัวเองยังระมัดระวังอดีตเพื่อนที่กลายเป็นศัตรูโดยการป่ายปากกระบอกปืนไปรอบๆเงียบสงบขรึมและแฝงความน่าพลันนอกจากเสียงน้ำไหลซ้อลำธารเบาๆไม่บังเกิดสรรพเสียงใดๆจริงๆ เจอมันไหมวะรุ่งรัชนีเอ่ยถามเสกศึกนเรศวรเริ่มสัมผัสกลิ่นอายอันตรายด้วยประสาทลึกลับเขามองหญิงสาวและพรรคพวกกล่าวดุจเสียงพระกาฬสั่งเชิงกระซิบ ตอนนี้ทุกคนอย่าขยับรวมกันไว้ถ้ามันซุ่มอยู่จริงมันจะรอเก็บเราโดยหมดโอกาสสู้ไม่อย่างนั้นป่าไม่เงียบอย่างนี้หรอกทุกคนช่วยสังเกตหาที่กำบังใกล้ที่สุดก่อนพอกูก้มหน้าทุกคนกระโจนเข้าที่กำบังนะคุณนิดาก้อนหินใหญ่ด้านหลังคุณนั่นแหละใกล้ที่สุดระวัง พอเจ้าของรอยสักก้มหน้าส่งสัญญาณทุกคนก็สลายตัวทันควัน เสกศึกเองนั้นเขาไม่รู้ว่าตนเข้าไปซุกอยู่ในดงไผ่ป่าได้อย่างไรแต่ก็ไม่ได้มีเวลาเหลือให้คิดเนื่องจากรู้สึกปวดหนึบตรงแก้วหู เมื่อแผ่นดินบริเวณที่ทุกคนยืนอยู่ระเบิดสนั่นสะท้านสะเทือนไปทั้งราวป่า ไอ้เศษมนุษย์มึงเหี้ยมนักหรือยังไงวะ รุ่งรัชนีโวยขณะลุกขึ้นหมายเพ่นเขาหามือระเบิดนักเลงเมืองกรุงเห็นเพื่อนเก็บกดความอดทนไว้ไม่ได้เช่นนั้นจึงซันโวกระสุนอาวุธสงครามไปยังฝั่งตรงข้ามลำธารอีกชุดก่อนลุกพรวดขึ้นคว้าขานักเลงปืนแควน้อยก่อนที่มันจะลุยลำธารข้ามไปวัดดวงสองสมิงร้ายลุกล้มกอดรัดฟัดกันโดยมีแดงเอราวัณคอยเป็นกาดคุ้มกัน นิดาใบหน้าซีดและแดงสลับกันไปมึงอย่าบ้าให้มากนะเวลาที่เราจะจัดการกับมันนะไม่ใช่วันนี้เว้ยกระบาลมึงมีคิดบ้างหรือเปล่าวะไอ้รุนไม่มีโอกาสหนีพวกเราพ้นหรอกช้าอีกหน่อยเถอะวะเพื่อนคนอย่างมันกำลังโลภเสียเจียงคงใช้มันนั่นแหละก่อกวนงานนี้มึงกับกูต้องฝ่านรกนี้หลายครั้งรุ่งรัชนีนอนหอบหายใจนิ่งตาแดงก่ำคู่นั้นสบตาเพื่อนซีนิ่งและเนิ่นนานพอสมควรครู่เดียววายร้ายเมืองกาญจน์ก็ลุกขึ้นนั่งโดยเสกศึกส่งแขนขวาฉุดดึงให้ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ขอบใจไว้ที่ดับอารมณ์กูจิตรกรนักฆ่าสารภาพช่างมันกูอยากรู้ว่านายกิติกับพวกเป็นไงบ้างนิดายังคงสงบดุจเดิมขณะสีหน้าดีขึ้นมากแดงเอราวัณเลยเฉลยแทนแร่ถูกปล้นเกลี้ยงนายกิติกับเสือเชิงตายคาที่ลูกน้องได้รับบาดเจ็บเพราะไฟลวกและถูกลูกปืนหลายคนว่ะ ถ้างั้นพวกเรากลับเถอะเสือมันเข้าป่าก็เหมือนกระรอกเปลียวไปแล้วว่ะ ทั้งสี่มุ่งหน้าไปยังต้นเพลิงแห่งความชิบหายตลอดจนถึงความตายเมื่อนับได้ว่าสูตรแห่งการมีชัยชนะของเสี่ยเจียงกำลังขยายวงกว้างออกไปทุกขณะนายกิติปราศจากทายาทรับช่วงที่อุดมไปด้วยแร่พลวงศึกละเลงเลือดจึงหาบทอวสานได้ยากนัก การจบชีวิตของนักต่อสู้กับอิทธิพลมืดยังความโกรธแค้นแก่ส่วนใหญ่ในวังนรก กลับมาถึงรถขณะที่ไร่และเรือนหลังใหญ่เหลือแต่เสาดำเป็นตอตะโกชาวป่าและคนงานเหมืองนับพันต่างยังคงยืนน้ำตาซึมเมื่อแร่ของพวกตนถูกปล้นคนถูกฆ่าทารุณ ผู้ใหญ่เอียดเมื่อเห็นทุกคนกลับมาโดยปราศจากอันตรายเขาปรึกษาผู้ใหญ่ยงเจ้าถิ่นอยู่ครู่หนึ่งจึงเดินก้าวเข้าไปหาฝูงชนแล้วกล่าวเพียงสั้นๆทว่าเสียงดัง พรุ่งนี้ตอน 3 โมงเช้าขอให้ทุกคนไปร่วมประชุมปรึกษากันที่ฟาร์มนครนิดาผมจะหาทางบรรเทาทุกข์ครั้งนี้ให้ได้ส่วนคนเจ็บช่วยกันนำไปที่ไร่ผู้ใหญ่โยงก่อน สั่งความกับทุกคนเรียบร้อยรถทั้ง3คันก็เคลื่อนอำลาไร่นรกอันเตียนจนเกือบโล่งของนายกิติท่ามกลางน้ำตานองหน้าของชาวเหมืองนับพัน มืดค่ำลงจนมองไม่เห็นลายมือ บนเรือนใหญ่ภายในฟาร์มผู้ใหญ่เอียดผู้ใหญ่ยงนิดาและสามสมิงต่างปรึกษากันอย่างเคร่งเครียดหลังอาหารเนื่องจากบัดนี้เมืองชลกำลังคึกคักเพราะการหาเสียงสส เสี่ยโง่เจ้าของเฮนเนซี่ไนท์คลับและเจ้าของคิวรถคอนซูลตลอดจนกิจการหลายแห่งอีกทั้งยังมีเอี่ยวเรื่องแร่พลวงกับสายอดีตเจ้าพ่อตะวันออกเริ่มออกโรงหาเสียงให้พลตรีสิริยังออกหน้าออกตาดังนั้นแผนงานที่ตกลงกันไว้จึงมีการถกเถียงกันเพื่อความไม่ประมาท ผมไม่นิยมการโค่นล้มศาสตร์โคนเพื่อหาอำนาจทางการเมืองนะทุกคนคงไม่ลืมว่าการที่นายบุญชูลงสมัครทั้งๆที่คนชลบุรีไม่เคยรู้จักก็เพราะมั่นใจว่าเสี่ยเจียงสามารถกวาดคะแนนให้ได้เมื่อมันเฟ้นหาผู้สมัครเช่นนี้เสี่ยโง่จะตกที่นั่งลำบากหนักขึ้นไปอีกนะ เนื่องจากอะไรผู้ใหญ่ยงถามอย่างสงสัย ก็ตามข่าวที่รายงานมาเสี่ยโง่เป็นคนนำกลุ่มนักการเมืองหัวรุนแรงมาเตรียมสับนายบุญชูเสกศึกให้ความเห็น แล้วถ้าเสี่ยไม่ตกลงนิดาเสริมบ้างผมกับเพื่อนรับอาสาแล้วจะลองบุกนรกค้นหาสวรรค์ของมันดู แดงเอราวัณกับนักฆ่าแควน้อยนั่งฟังการถกปัญหาจนถึงขั้นสรุปเสกศึกหันมาทางสหายทั้งสองก่อนเอ่ยถ้อยคำธรรมดาพวกมึงต้องการอะไรบ้างสำหรับการรับงานคุ้มกันเสี่ยโง่ M16 คนละตัวกระสุนสำรองระเบิดแก๊สน้ำตารถ วายร้ายเอราวัณบอกเรากับตัวเองเป็นหน่วยปราบจลาจล ตกลงทุกอย่างธิดาสาวลงจู้เตียงรับคำฉะฉาน ผมจะเริ่มออกเดินทางเมื่อไหร่ครับเจ้าของรอยสักถามคนสวยใจหิน เช้ามืดพรุ่งนี้แทนการรับคำเสกศึกนเรศวรกับสหายเพียงพงกหัวเชิงเห็นด้วย หลังจากนั้นทุกคนก็อำลากลับที่พักรวมหัวกันเปิดฉากฉะเล่าอย่างคลึกครื้นตรงระเบียงบังกะโลการสนทนาต่างไม่ได้พูดถึงงานที่พวกตนต้องร่วมรายการนั่นเลยทว่าลึกลงไปกับเหตุการณ์นานับประการเสกศึกนเรศวรครุ่นคิดอยู่เพียงลำพังเขาคิดถึงการที่ธรรมชาติกำเนิดโลกและสร้างมนุษย์ขึ้นมาหาใช่ของง่ายแต่เพราะอะไรมนุษย์ผู้เปลืองปัญญาจึงดำรงความช่อฉนร้อยเหลี่ยมพันเล่พฤติการเสือรุนได้กลายเป็นความฝังใจให้เกิดไฟแค้นเนื่องจากมันลืมที่มาและรอยตีนตนใครบ้างจะคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวังอีแอนครั้งนี้หรือครั้งแล้วครั้งเล่าแม้แต่ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนั้นมันก็อาจลุกลามใหญ่โตได้มันเท่ากับมนุษย์กำลังมืดบอดหลงเดินท้าทายโดยทำลายกันให้ย่อยยับไปเพื่อสนองตัณหาประการเดียว ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวประดับจักรวาลโดยมีหมู่ดาวระยับทั่วม่านฟ้าราตรีทางด้านบริเวณหน้าฟาร์มถนนลูกรังและหลุมโคลนตอนหน้าฝนนั้นมีรถบรรทุกซุงนับสิบจอดเรียงรายอยู่เสกศึกเขม็งตาจ้องจนพาให้สองสมิงมองตาม ไอ้นั่นมาอะไรกันวะรุ่งรัชนีเอ่ยปาก คงมีการค้นแร่มั้งเขาตอบ คำสั่งใครวะวายร้ายเอราวัณเสริมบ้างก็แหกตาดูแม่มึงยืนสั่งการร่วมกับสองอดีตผู้ใหญ่บ้านนั่นไปไร สามคนหกดวงตายังคงจับภาพความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าฟาร์มอย่างพิจารณาทั้งหมดเห็นผู้คนนับสิบซึ่งเป็นโชเฟอร์และมือสองตลอดจนเด็กรถถูกเหล่าสาวกสองผู้ใหญ่กระชากตัวลงจากรถ เขากำลังสกัดไม่ให้แร่ถูกขนออกไปตามที่กูอ่านเกมนะถ้ากูเป็นคุณนิดาหรือผู้ใหญ่ก็ค้นรถทุกคันก่อนออกจากที่นี่เหมือนกันละวะ หญิงหนึ่งสองชายกำลังเคร่งเครียดจริงจังกับการควบคุมบริวารตรวจรถบรรทุกสูงทั้งของตัวเองและผู้อื่นคุณพระช่วยรถบรรทุกสูง5คันอันเป็นรถของอดีตหลงจูล้วนบรรทุกแร่พลวงรวมแล้วไม่ต่ำกว่า5ตันหรือ 5,000 กิโลกรัมเมื่อเทียบราคากิโลกรัมละ34 บาทยอดเงินจึงเหยียบ 200,000 บาท ผู้ใหญ่ยงและสองอาหลานเดินตรวจค้นคันอื่นอย่างละเอียดขณะเดียวกันเด็กรถมือสองและโชเฟอร์ตั้งถูกคุมตัวไว้กักขังในฟาร์ม ด่านเถื่อนได้รับการเปิดให้รถที่ตรวจค้นแล้วผ่านได้นักเลงปืนพเนจรนำพรรคพวกละจากวงเล่าเดินมุ่งไปยังใต้ถุนเรือนใหญ่อันเป็นสถานที่ควบคุมหมู่คนทรยศ ไอ้ลุงมึงกับไอ้แดงไปสอบถามไอ้พวกนั้นจนกว่าจะรู้ตัวเจ้าของแร่และที่ส่งให้ได้ก่อนพวกนั้นกลับมากูจะคอยถ่วงเวลาอยู่ที่นั่นเอง บอก9เล่า10แก่เพื่อนทั้งสองเรียบร้อยเขาก็ผละเดินไปยังหน้าฟาร์มพอเจ้าของคำสั่งตีจากสองสมิงก็ดำเนินการพุ่งเข้าหาแยกแพะรับบาปตัวกระจ้อยออกจากกลุ่มคนละคนแล้วพาห่างจนพอที่จะพูดจาหรือกระทืบกันได้สะดวกรุ่งรัชนีจุดบุหรี่สูบแดงเอราวัณดึงโบวี่จากฝักสองทรชนมืออาชีพเฉยเมยกระทั่งสองโชเฟอร์กังวลและกระวนกระวายใจฉับพลันวายร้ายเอราวัณก็เอื้อมมือกระชากผมมันเข้ามาเงื้อใบมีดขึ้นสูงหมายปักลงกลางกระบาลมันร้องสุดเสียงทั้งที่ปลายมีดยังไม่กระทบเส้นผมอย่า กูจะเอามีดนี่จ่อกระโหลกมึงดูหากไม่ตอบคำถามกูตามความจริงตอแหลนิดเดียวมึงดับตรงนี้เลยจบคำปลายมีดของเขาปักลงกลางหัวโชเฟอร์รถขนแร่เถื่อนเรียกเลือดแต่เพียงเล็กน้อยคราวนี้สิงห์ป่าซุงสั่นราวกับเข้าทรงละล่ำละลักหลุดคำเสียงสั่นเครือเสือรุนครับพี่ ไอ้สัตว์เขาตวาดพร้อมกดปลายมีดลึกลงไปอีก เสียเจียงครับ คำสารภาพของมันทำให้ไม่ได้เป็นปริศนาอีกต่อไปแต่กระนั้นมันก็ยังไม่ได้ระบุที่ส่งแร่ปลายทางจนต้องกระชากเสียงถาม มึงยังไม่ได้บอกที่ส่งแร่ ท่าเรือแหลมงอบครับพี่เอาไปได้ ร่างของชายเคราะห์ร้ายเดินเสื่องซึมกลับไปขณะที่ลุงรัชนีเดินมาหาเพื่อนเป็นไงวะได้รายละเอียดไหมเขาถามก่อนถึงตัววายร้ายเอราวัณ เสียเจียงเป็นคนบัญชาไอ้รุนส่วนแร่ส่งแหลมงอบจังหวัดตราด จิตรกรมือฆ่าอาชีพตรึงตัวเองอยู่กับที่โดยไม่รู้สึกตัวสีหน้าสำแดงความเฉลียวชงนและลังเลแดงเอราวัณพลอยสงสัยในกิริยาเพื่อนสีจนร้อนใจต้องเอ่ยปาก มึงถูกผีหลอกเหรอวะ รุ่งรัชนียิ้มหยันก่อนกล่าวเสียงขุ่น พวกเราถูกคนหลอกเว้ยแล้วก็ถูกกัดข้างหลังด้วยเรื่องอะไรวะไอ้ไซขนแร่เถื่อนส่งเสียเจียงคนขับรถมันยืนยันหนักแน่นเท่านั้นยังไม่พอมันยังเป็นสายคอยรายงานพฤติกรรมหลงจู้เตียงตั้งแต่ยังไม่ตายด้วยซ้ำช่างมันเก็บเรื่องนี้ไว้จนกว่างานทางเมืองชนเรื่องเสียงโง่เสร็จสิ้นก่อนบางทีอาจไม่ถึงมือพวกเราก็ได้ เจ้าของรอยสักมหาราชดำโผล่เข้ามาได้ยินพอดีจึงทิ้งน้ำคำไว้เพียงนั้นส่วนน้ำเสียงคล้ายปรัสนีซุกงำความเหี้ยมหาญ